สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอการถอดรหัสลับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่ผ่านพ้นไปใน Match Day ที่ สิบสอง นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะโฟกัสไปที่บรรดา Big Six นะครับนั่นคือ ลิเวอร์พูล แมนยู เชลซี อาร์เซนอล สเปอร์ และแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรหัสลับที่น่าสนใจมีอะไรเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางของ Eka Channel แบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกานะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรและยินดีสำหรับ Super Thanks Super Chat ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่รหัสลับแรกนะครับเป็นทีมลิเวอร์พูลครับนั่นคือการกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมของเฟอร์กิล ฟานไดค์นะครับส่วนสำคัญที่สุดเลยนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเดินหน้าในการคว้าชัยชนะในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับนั่นคือการกลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งของเฟอร์กิล ฟานไดค์ นะครับนี่ถือว่าเป็น key สำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เสียประตูผมเชื่อเลยว่าในเกมนัดดังกล่าวลิเวอร์พูลก็จะมีโอกาสในการที่จะยิงประตูคู่แข่งเพราะว่าเกมรุกของพวกเขาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหลากหลายมากมีมิติที่มันทำให้ จับทางได้ยากรวมถึงในเรื่องของแดนกลางมีความแข็งแกร่งมีพลัง ดังนั้นเกมรับเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญสำหรับทีมของลิเวอร์พูลนะครับหลายๆครั้งที่ลิเวอร์พูลสะดุดลื่นล้มเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีกองหลังที่เปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถูกเจาะที่ฟูลแบ็กสองข้างหรือแม้กระทั่งบราคู่เซนเตอร์ที่มีการป้องกันแบบหละหลวมแต่ซีซั่นนี้ครับเฟอร์กีฟันไดเนี่ยเป็นนักเตะที่กลับมาฟื้นคืนชีพได้ครั้งหนึ่งครับอ่านเกมดีดักทางดียืนตำแหน่งได้ดีสกัดกั้นบอลได้อย่างแม่นยำแล้วในเวลานี้เนี่ยคือ คู่ต่อสู้แต่ละคนที่พยายามที่จะเลี้ยงบอลผ่านเขาเนี่ยบอกเลยว่าการเลี้ยงบอลผ่านฟันไดยากมากๆนะครับดังนั้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าอย่างถูกต้องในเวลานี้อาจจะมีพลาดบ้างแต่ภาพรวมแล้วดูดีนะครับตอนนี้คือตามหลังซิตี้นิดเดียวเท่านั้นนะครับแน่นอนการกลับมาของเฟอร์กิลฟันไดคือ part ที่สำคัญที่สุดสำหรับในช่วง สิบสอง เกมแรก ทีนี้ไปดูถอดรหัสลับข้อที่สองนะครับดาร์วินนูนเยสแตกต่างไปจากซีซั่นที่แล้วซีซั่นแรกของนูนเยสครับที่ย้ายมาจากทางเบนฟิก้าแน่นอนครับเขากดดันดิเพราะว่าการย้ายมาด้วยค่าตัวที่แพงมากๆสปอตไลท์ทุกดวงส่องไปที่เขานะครับสื่ออังกฤษพูดถึงเขานักวิจารณ์มีคอมเมนต์ไปถึงเขาแฟนบอลมองไปที่เขาความกดดัน เล่นงานเขา ความเครียดอะไรต่างๆ บอกเลยว่าดาร์วินนูเนสโดนเต็มๆ แต่ซีซั่นนี้นะครับเขาดูผ่อนคลายมากขึ้น เล่นแบบมีความสุขมากขึ้น แล้วแน่นอนตอนนี้นะครับดาร์วินนูเนสเป็นกองหน้าที่สามารถโจมตีและก็คุกคามแนวรับคู่แข่งได้ตลอดเวลาในเวลาที่เขาได้รับโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวจริงและสำรองนะครับมีมิติการเล่นที่หลากหลาย ปีนี้เป็นปีที่แฟนเดอะค็อปหวังผลจากเขาได้ และรวมไปถึงในเรื่องของการทำความเข้าอกเข้าใจเวลาเพื่อนร่วมทีมสื่อสารกันภายในทีม การประติดประต่อกันในสนามบอกเลยว่านูเนสดีขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วนะครับรวมไปถึงการประสานงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆผนึกกำลังร่วมกับโมซาลาห์เห็นไหมครับว่าเขาคือตัวเปิดป้อนให้กับพี่โมนะครับเหลือแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่นูนเยสจะต้องปรับตัวนั่นคือการจบสกอร์ให้เด็ดขาดและก็มีความแม่นยำขัดเกลาอีกสักนิดหนึ่งผมบอกเลยว่านูนเยสจะสร้างความสุขให้กับเดอะค็อปได้ ถอดรหัสลับข้อที่สามนะครับไปกันที่ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสิ่งที่หลายคนเริ่มมองเห็นคืออะไรครับตอนนี้นะฮะ เกมรุกทางฝั่งซ้ายไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นเกมรุกที่มีความลงตัวนับจากนี้เป็นต้นไปจากการประสานงานร่วมกันระหว่าง เซกิโอ อากิรอนแล้วก็ปีกดาวรุ่งอย่างกานาโช เกมล่าสุดครับมันมีสัญญาณบวกว่าทั้งเรกิลอนและกานาโชนั้นสอดประสานกันได้ค่อนข้างดีเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันนะครับ เรกิลอนกับกานาโชนะครับเล่นร่วมกันอยู่ที่ หกสิบแปด นาที ครอสบอล สิบเอ็ด ครั้งผ่านบอลแม่นยำ แปดสิบเจ็ด ครั้งสร้างโอกาสได้แบบเนื้อเนื้อเน้นๆอยู่ประมาณ สี่ ครั้ง และยังในเรื่องของการดวลเดี่ยวบนภาคพื้นทำได้ดีลูกกลางอากาศด้วยรวมถึงการแย่งบอลกลับมาครอบครองเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับถ้ามองถึงความเข้าอกเข้าใจดูเหมือนว่าสัญญาณบวกจะเป็นในคู่ของกานาโชกับเรกิลอนดังนั้นเทนฮากอย่าคิดมากแบ็กซ้ายมันต้องเป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติเรกิลอนย่อมดูดีกว่าเดียโก้ดาโลลูกรักของตัวเองเรกิลอนอาจจะสอดประสานงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางกานาโชนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการบ้านที่เทนฮากจะต้องไปคิดนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติสองสัปดาห์ ถอดรหัสลับข้อที่สี่นะครับมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือเทนฮากจำเป็นจะต้อง เรียกความมั่นใจมาคัส แรชฟอร์ดให้ได้ครับ เทนฮากมีเวลาสำคัญมากนะครับในช่วงสอง week ในช่วงพักเบรกทีมชาติ ต้องคิดงานให้ละเอียดรอบคอบและไตร่ตรองว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแรชฟอร์ดถึงฟอร์มการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานไปจากเดิม นะครับ ซีซั่นก่อนแรชฟอร์ดโคตรเทพยิงยังไงก็เข้าง้างเท้ายังไงก็เป็นตุงตะข่าย แต่ซีซั่นนี้แตกต่างกันอย่างราวฟ้ากับเหว สิบห้า เกมทุกรายการของแรชฟอร์ดนะครับ แรชฟอร์ดทำได้เพียง หนึ่ง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ถ้ามองถึงค่าเฉลี่ยกับระดับฝีเท้าของเขาต่ำมาก บางคนบอกว่าแรชฟอร์ดในนาทีนี้เขาไม่ได้มีความสุขในการเล่น เขาดูจะไม่ happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในทีม เรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเทนฮากที่ปฏิบัติตัวกับทางลูกทีมบางคนตึงเกินไปหย่อนบ้างนะครับแรชฟอร์ดอาจจะมองว่าเฮ้ย เทนฮากคุณดูเข้มงวดเกินไปไหมหรือว่าจะเป็นการซักซ้อมที่มันผิดทางอะไรแบบนี้ แต่ที่แน่ๆครับที่ผมมองนะครับคือแรชฟอร์ดในเวลานี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะอยู่ในฟอร์มที่ดีได้นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เขาไม่ได้มีแบ็กซ้ายที่เข้าขาแล้วก็รู้ใจอย่างลุคชอ ซีซั่นก่อนนะครับลุคชอถือได้ว่าเป็น partner ทางด้านเกมฝั่งซ้ายของแรชฟอร์ดได้ดีมากๆพอปราศจากลุคชอในการเดินเกมของฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็ดูขาดตกบกพร่องมันดูไม่ค่อย balance มันดูไม่ค่อยลงตัวแรชฟอร์ดอาจจะดูโดดเดี่ยวเดียวดายมันก็เลยเห็นหลายๆเกมที่เขาเลือกที่จะเดินหน้าไปเองมากกว่าคิดถึงเรื่องของทีมตรงนี้ก็เป็นการบ้านของเทนฮากในการแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ครับเพราะว่าแรชฟอร์ดอย่างไรก็แต่เขาก็ไม่ควรจะต้องไป drop เป็นตัวสำรองต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นเพราะว่าแรชฟอร์ดนั้นเพียบไปด้วยคุณภาพ ถอดรหัสลับข้อที่ห้านะครับเชลซีโชคดีมากที่ได้ตัวรีซ เจมส์แต่ก็ระวังนะครับมียักษ์ใหญ่บางทีมอาจจะจ้องไปฉกเขา เพราะว่าต้องการตัวตายตัวแทนของแบ็คขวาของตัวเอง รีซ เจมส์นะครับกลับมาลงสนามให้กับทางเชลซีได้ แล้วในเวลาที่มีรีซ เจมส์กับไม่มีแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่างในเกมล่าสุดครับรีซ เจมส์ลงประจำการตำแหน่งแบ็คขวาเขาต้องป้องกันเกมรับโดยดวลตัวต่อตัวกับเชเรมีโดกู เชเรมีโดกูนะครับปีกชาวเบลเยียมครับบอกเลยว่าเร็วมากปราดเปรียวมากคล่องแคล่วมากแล้วสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของคู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่อง แต่พอมีการดวลกัน เจมส์โดกูสุดท้ายเจมส์เป็น the winner โดกูคือผู้แพ้เงียบไปเลยครับสำหรับในเกมที่พวกเขาเสมอกัน สี่สี่ อย่างสุดมันจนกระทั่งเป๊ปเห็นแล้วว่าโดกูไปไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตัวออกไปนะครับอยู่ไม่ครบเทอมตรงนี้ครับรีซ เจมส์โชว์ฟอร์มแบบนี้เข้าตากรรมการมันเห็นได้ชัดว่าตอนนี้งานของโปเชติโน่คืออะไรในการที่จะประคบประหงมดูแลให้รีซ เจมส์อยู่รอดปลอดภัยหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บให้ได้เพราะว่ารีซ เจมส์นั้นเป็นแบ็คขวาคุณภาพและในเวลานี้เขาคือผู้นำของทีม แต่ในขณะเดียวกันครับเมื่อมองถึงหลังจากจบเกมครับผมเชื่อเลยว่าเกมนัดนี้ตอกย้ำให้เห็นชัดเจนว่ารีซ เจมส์คือกองหลังระดับคุณภาพหลายๆทีมต้องการในตัวเขานะครับหนึ่งในนั้นคือ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับที่เขากำลังมองหาตัวตายตัวแทนที่เหมาะสม ในเวลาที่คายวอลเกอร์ไม่อยู่กับทีม คายวอลเกอร์นับวันถอยหลังครับ เขาโรยราลงครับ ต้องหาคนที่มาเป็นตัวแทนเขาให้ได้เหมาะสมที่สุด โอเค อาจจะมี เจ้าหนูริโก้ลูอิสนะครับแบ็กดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมา แต่ถ้าเอาให้แน่ชัด เอาให้ชัวร์มันต้องเป็นแบ็คขวาระดับคุณภาพ ซึ่งตอนนี้นะครับเป๊ปมองไปที่ริชเจมเขาชอบนักเตะอย่างริชเจมมาก เขาบอกเลยว่าริชเจมนั้นไม่มีอะไรที่สงสัยเลยว่า ความสามารถเขาได้อยู่ที่ตรงไหน มันคือแบ็คระดับท็อปของประเทศ แบ็คระดับท็อปของเวทีโลกลูกหนัง ดังนั้น ถ้าเชลซีอยากจะ รั้งตัวริชเจมให้อยู่นานๆ ต่อสัญญาไปให้ยาวๆ เพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้เองก็ จ้องอยู่ครับ อยากจะได้ตัว อยากจะซื้อมาร่วมทีม ถอดรหัสลับข้อที่ หก นะครับ ไปอยู่ที่ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล อาร์เซนอลในเกมล่าสุดครับ เปิดบ้านรับมือเบิร์นลี่ทีมน้องใหม่ แล้วก็เอาชนะไปได้แบบสบายๆ ไม่ระบมหัวแม่เท้า สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนมากสุดนะครับสำหรับซีซั่นนี้อาร์เซนอลดูเติบโตขึ้นนะครับ คือในแง่ของแนวทางการเล่นสเต็ปการเล่นอะไรต่างๆ การเข้าทำอาร์เซนอลมีความหลากหลายตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการกระตุ้นตัวเองในเวลาที่โดนตีเสมอ โดนยิงประตู พวกเขาไม่ซึมเศร้า พวกเขาไม่เสียสมาธินะครับ แต่สามารถที่จะปลุกเร้าตัวเองขึ้นมาได้ ตรงนี้คือเรื่องดีเป็น character ของความเป็นแชมเปี้ยนที่ทุกทีมต้องมี ถ้าอยากจะไปถึงขั้นการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่จุดหนึ่งครับที่อาร์เซนอลดูแตกต่างไปจากซีซั่นที่แล้ว นั่นคือการเข้าทำในเรื่องของลูกตั้งเตะ มันต้องมีแบบนี้ครับ มันต้องมีลูกพิเศษนะครับ ในเวลาที่คุณพยายามจะเจาะตรงกลาง เจาะด้านซ้าย เจาะด้านขวาแล้วมันเจาะไม่เข้าเนี่ย คุณต้องมีในเรื่องของลูก set piece set play ลูกตั้งเตะ ลูกนิ่ง คุณต้องมีวิธีการเข้าทำแต่เกมล่าสุดเนี่ย อันนี้ชัดแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลมีดีในตัวเอง มีทีเด็ดในตัวเองในเรื่องของลูกตั้งเตะ ตรงนี้แวงซองกมนีกุนซือของเบอร์ลี่ก็ยอมรับว่าพวกเขาแพ้ แพ้เพราะอาร์เซนอลดูพิเศษไปกว่าพวกเขานะครับในเรื่องของลูก set piece set play นั้นน่าจับตาเป็นอย่างมากนะครับว่าในเกมต่อไปอาร์เซนอลจะมีลูกทีเด็ดแบบนี้ให้ได้ติดตามหรือเปล่านะครับแล้วก็ถอดรหัสลับข้อสุดท้ายนะครับนั่นคือสเปอร์อยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะครับตลาดหน้าหนาวนี้จำเป็นที่จะต้องซื้อผู้เล่นคนใหม่เข้ามา คือแน่นอนครับตอนนี้สเปอร์พุ่งชนกับตัวหลักๆบาดเจ็บเยอะมากนะครับยาวเป็นหางว่าวกันเลยทีเดียวสำหรับถ้ามองถึง list ผู้เล่นบาดเจ็บในตอนนี้นะครับคือมันเหนื่อยมากแล้วก็เห็นใจในตัวของแอนส์ปอเตโกกลูครับแต่ทำยังไงได้ครับถ้าคุณอยากจะจบที่ top four คุณอยากจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างคุณต้องมีคุณภาพเชิงลึกให้มันลึกจริงๆให้มันทั้งใหญ่แล้วก็ยาวปัญหาตรงนี้ของสเปอร์นะครับคือคู่เซนเตอร์คู่เซนเตอร์เนี่ยถ้าสเปอร์มีทั้งคริสเตียนโรเมโรมีทั้งวิกกี้ฟานเดอร์เฟนอันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ตอนนี้วิกกี้ฟานเดอร์เฟนเนี่ย มีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บแล้วโรเมโรเองเนี่ย ก็ติดโทษแบนยาวถึงสามเกมนะครับดังนั้นมาสะท้อนเห็นถึงว่าเมื่อไม่มีสองคนนี้ ไม่มีใครที่จะคอย เชื่อมั่นได้นะครับไม่มีกองหลังคนไหนของสเปอร์ที่จะคอยไว้วางใจได้ดังนั้นตลาดหน้าหนาวสเปอร์จำเป็นที่จะต้องลงตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีข่าวกับเคลลี่นะครับกองหลังของบอร์นมัธนะครับซึ่งตอนนี้คือลูกผีลูกคนละเพราะว่าเคลลี่ยังไม่สามารถที่จะต่อสัญญากับทางบอร์นมัธได้เลยบอร์นมัธก็รู้ดีครับว่ามันต่อยากคือถ้า บอร์นมัธยอมนะครับยอมปล่อยเนี่ยบอกเลยว่ามียักษ์ใหญ่หลายๆทีมอยากจะเข้าหาหนึ่งในนั้นคือสเปอร์สเปอร์มองว่าตอนนี้นะครับไม่สามารถใช้เอริกไดเออร์ได้ไม่สามารถใช้เบนเดวิสได้เพราะว่ามันไม่มีความคงเส้นคงวาขาดความแข็งแกร่งในตัวเองในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟอาจจะต้องมีการเสริมทัพคือถ้าไม่เสริมบอกเลยว่าเสียวแต่ถ้าเสริมได้บอกเลยว่าเฮ้ยอาจจะทำให้สเปอร์กลับมาแข็งแกร่งได้เหมือนเดิมนะครับอย่างน้อยๆมีกองหลังตัวที่สามที่จะคอยแบบไว้วางใจได้นอกเหนือจากโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับนั่นคือการถอดรหัสลับสำคัญบรรดา Big Six ของพรีเมียร์ลีกที่ผ่านพ้นไปในช่วง matchday ที่ สิบสอง คิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับอย่าลืม support ช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.